ติบน้อยนะครับติบข้าวเหนียวครับหรือใบขะเนื้อนะ
มีค่ะ ที่หนึ่งนะคะ
เป็ดทอดนะครับ หัวเป็ด
ตรงข้ามปั๊มปตท
เริ่มแล้วครับเริ่มลุยแล้ว หลังจากขับรถมาแล้วนะครับมานั่งกิน ครับน้ำเย็นๆครับผม กินกาแฟครับ น้ำหวานนะครับ ครับไม่ได้ออกไปเที่ยวนานแล้วนะครับวันนี้ จะไปกับเพื่อน ไปสุรินทร์นะครับไปสุรินทร์อำเภอสังขะนะครับไปกินข้าว ตอนนี้เพื่อนรออยู่ที่ ปั๊มน้ำมันปตทกระบี่นะครับผมนานแล้วไม่ได้ขี่ วันนี้ก็จะออกไปสักหน่อย ครับตอนนี้พี่ๆน้องๆก็ มาแล้วครับทยอยมาเรื่อยๆแล้วครับ ก็รอกันอยู่ที่ปตท นะครับ เนี่ย กินนั่งกินกาแฟรอเพื่อนครับผม สาย บี เอ็ม ครับสาย บี เอ็ม โอ้ ไปเที่ยวครับวันนี้ไปเที่ยวไม่ได้เจอกันนานแล้ว เป็นกลุ่มของกันทรลักษ์ศรีสะเกษเรานี่แหละ นี่ โอเคครับ เรามานั่งกินกาแฟรอเพื่อนครับผม พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆครับไปด้วยนี่ ครับ นานๆนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่เราจะไปเที่ยวด้วยกัน นะครับตัวโกใหญ่ก็เฮียเมียนะครับยืนเทอเลยเสื้อสีขาวนะครับผม ยืดเส้นยืดสายไม่ได้ไปเที่ยวนานด้วยกันนานแล้ว ครับจะพร้อมแล้วครับตอนนี้กำลังจะเริ่ม เดินทางแล้วครับสุรินทร์อำเภอสังขะครับเป้าหมายของเราจะไปกินข้าว ที่สุรินทร์ครับ <laughs> ไปได้เลยไปได้เลย <laughs> รถผมวันนี้โชคดีมากเลยครับมีสาวๆมายืนอยู่ข้าง
ไม่สาวแล้วคะแก่แล้ว
ๆแก่แล้ว <laughs> นี่เราจะไปเที่ยวกันที่สุรินทร์ครับผม
เหรอคะไปด้วย
ครับไปไปไปได้นะนะ คันนั้นน่ะสีแดงน่ะไปได้เลยนะนะ นี่ ครับไป ทยอยออกแล้วครับทยอยออกแล้วครับพี่น้อง ไป ไป นี่หัวหน้ากลุ่มนะครับเมียเมีย ไปแล้วไปแล้ว ครับ ไป ไปเลยไปเลย ออกเลย ถ่ายวิดีโอ ครับผม ไปเลย <laughs> ครับตอนนี้เราก็มาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ร้านอาหาร เออมากันหลายลำนะครับวันนี้มากันหลายลำ นี่ หลากหลายครับ ฮาร์เลย์ บี เอ็ม ฮอนด้ายามาฮ่าอะไรมีหมดเลยครับผม นี่เป็ดย่างบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปละ ตอนนี้กำลังเก็บภาพเก็บบรรยากาศอยู่นะครับ โอ้โห ขี่กันมาเรื่อยๆนะครับเราคนแก่แล้วตามหลังเลย วัยรุ่นเนี่ยครับวัยรุ่นออกก่อนเลย <laughs> ครับ ล้างหน้าล้างตาก่อน โอ้เป็ดย่างนะครับผมอันนี้คือร้านอาหารเป็ดย่าง นี่หัวนะครับ นี่ตัว ตัวเป็ดย่างครับโอ้โหน่ากินเลยครับผม ทั้งหมูหมูย่างด้วยนะครับ นี่คือคนขายนะครับ เป็ดย่างเป็ดย่างขึ้นชื่อนะครับบุรีรัมย์ นี่ร้านเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งในห้องแอร์ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะครับสิบเอ็ดโมงครึ่งพอดีอ๋อพอดีอาหารเสร็จก็พัดกินเที่ยงพอดี นะ นี่มาแล้วพี่น้องเลย พอดีเลย กำลังเอามาแล้วครับ เป็ดนะครับเป็ดเป็ดเป็ดน้ำจิ้มครับผม ติบน้อยนะครับติบข้าวเดียวครับหรือใบตะเนิบเนาะ
อืมง่ายคงแบบคุย
เป็ด ต้มเป็ด
เอสเอสัมเพิ่นสัมเพิ่นต่อมากครึ่งหนึ่งนะ
ทยอยมาแล้วนะครับ
อย่างมันเป่ามันลงไป
ย่างย่าง
ตามว่า
เป็ดทอดนะครับ หัวเป็ด
ตรงขามปั๊มปตท
เริ่มแล้วครับเริ่มลุยแล้ว ข้าวเสร็จเดินทางต่อครับ กำลังเตรียม ย่างเป็ดครับ ออกมาแล้ว เตรียมตัวนะครับ ออกแล้ว ถ่ายไม่ทันนะครับถ่ายไม่ไหวถ่ายถ่ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวตามเพื่อนไม่ทัน นะครับโอ้คงถ่ายท่านได้ดูแค่นี้นะครับผมกำลังเตรียมตัวออกครับ ตอนนี้เราอยู่แยกที่จะเข้าสุรินทร์นะครับเข้าสุรินทร์ติดไฟแดงอยู่นะครับติดไฟแดง เพื่อนตามมาด้านหลังนะครับ ถ่ายไม่ทัน ตอนนี้เติม เชื้อเพลิงก่อนนะครับผม เราจะเข้าจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก่อนจะเข้าจังหวัดสุรินทร์ก็จะไปกินกาแฟก่อนแต่ไม่ไปกินสุรานะครับผม นี่ตอนนี้เติมเชื้อเพลิงอยู่ นี่ เดอะแก๊งเราเดอะแก๊งเดอะแก๊ง ครับ ครับ ประหลัดหมูสู้ๆ ประหลัดหมูสู้ๆ <laughs> โอเค นั่งรอเพื่อนนะครับผมเติมเชื้อเพลิงก่อน ค่อยจะไปต่อ ไปอีกเป็นบ่ กินกาแฟ โอ้ ร้านหยังเกาะ ฮะ
อ่าไปก่อนเจ็ดโล
กี่กิโล
หนึ่งบ่ไกลครับ
บ่
เจ็ดกิโล
มาละมาละ แล้ว กินกาแฟครับมากินกาแฟ เออ จอดเข้าที่เข้าทางก่อน ผมก็ลืมปิดไฟด้วย ตามสูตรครับผม กินข้าวต้องมากินกาแฟ นี่ โอเค เดี๋ยวจะพากันขึ้นไปนะครับ ร้านกาแฟดังนะครับผม ร้าน สามหกหนึ่ง โน่นนะครับติดกับถนนใหญ่เลยนะครับ ไปกำลังเดินขึ้นไปแล้ว โน่น สร้างได้สวยนะครับสร้างได้สวย นี่คือภาพมุมสูงที่เราจอดรถเอาไว้นะครับผมก็มีผู้คนเข้ามา พอสมควรเนาะ สร้างได้สวยครับสวยสวยสวย โอ้ ดูนะครับ ถ่ายให้ดูว่าสถานที่ของเขาอลังการขนาดไหน ครั้งแรกนะครับที่ผมมา สวยเลยครับ สามหกหนึ่ง ไม่รู้ความหมายคืออะไรนะครับ เปิดเข้าไป ตอนนี้เรามาสั่งกาแฟนะครับ สั่งกาแฟ ของผมชาเขียวปั่น ครับ อืม ใหญ่เลย บรรยากาศด้านในนะครับ สามหกหนึ่ง สามหกหนึ่งความหมายมันคืออะไรครับ ฮะ
เป็นหลักกิโลแรกที่ตั้งครับ ไม่ใช่
หลักกิโล
ไม่ใช่ที่ประเทศไทยครับเป็นที่กัมพูชา
ของกัมพูชา
เป็นสาขาแรกเฉยๆครับแต่เจ้าของเป็นคนไทยครับ
อ๋อ ยังไม่เข้าใจเลย
เป็นหลักกิโลครับผม
เป็นหลักกิโล
ใช่ครับ
จากกัมพูชา
ใช่ครับจากที่นี่ถึงกัมพูชาครับ
อ๋อจากที่นี่ถึงกัมพูชา โอเคแล้วครับสามหกหนึ่ง อ่า ถ่ายยาวๆให้ดูเลยครับ ความหมายก็คือ นะครับ จากที่นี่ถึงกัมพูชาสามร้อยหกสิบเอ็ดกิโลครับผม นี่คือความหมายนะครับ หลังจากขับรถมาแล้วนะครับมานั่งกิน ครับน้ำเย็นๆครับ กาแฟ น้ำหวานนะครับ
อ่าป้ากลับมาแล้วมูมูรับด้วยจ้ะมูมู มูนำทางมูนำ มูมูคิดถึงป๊าป๊า มูว่าไงลูก โอ้ดุกดิกดุกดิกเลยอ่า ทักหน่อยทักหน่อย